สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกนาฬิกากี่นาที ไม่รู้ อ้าวไป ไป อากาศตอนนี้หกองศานะคะ แต่ก็โอเค ทนได้ค่ะ ไม่ได้หนาวขนาดนั้น ไม่ได้หนาวขนาดนั้น
Hello.
What's your name?
My name is Đức.
ตอนนี้เราอยู่ในกระเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และดูวุ่นวายมากเมื่อกี้นี้ เกือบไม่ได้ขึ้นแล้ว สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกนาฬิกากี่นาที ไม่รู้ เราตื่นกันเช้าแต่ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน มันหนาวมาก ตอนนี้คือล้างหน้าแปรงฟันแล้วเรียบร้อยแต่คงไม่อาบน้ำ เดี๋ยวเราเราจะไปฟานซิปันกันก่อนแล้วค่อยจะกลับมา เราก็จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแต่งหน้ากันก่อน ขออภัยในความหน้าสดนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งอาบ เอ้ยไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเฉยๆ โอเค นี่จะเป็นวิวพระอาทิตย์ยามเช้าค่ะ ไป ไป ทุกคนเราแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถเพื่อที่จะไป SunPlaza อากาศตอนนี้หกองศานะคะ แต่ก็โอเค ทนได้ค่ะ ไม่ได้หนาวขนาดนั้น ไม่ได้หนาวขนาดนั้น ไม่ได้หนาวเลยค่ะ ไม่ได้หนาว Our taxi driver.
Hello.
<laughs> What's your name?
My name is Đức.
มาเลมอีดึก
Yes.
โอ้โอเค วันนี้พี่คนนี้นะคะ จะพาเราไป เห็นแกบอกว่า พาไปฟรีไม่รู้พาไปฟรีจริงเปล่า ทุกคนควันออกปากเลยค่ะ หนาวมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราถึงที่ SunPlaza แล้วนะคะ เพื่อนของเรา <laughs> เพื่อนของเรามาส่ง โอเค
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตอนกลับก็รู้ว่าต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เราลงแบบงงๆแบบไม่ได้จ่ายตังค์เหมือนกันค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟที่จะไปขึ้นกระเช้าไปฟานซิปันนะคะทุกคน
ในส่วนของการเดินทางไปฟานซิปันนะคะ จะมีด้วยกัน สาม ส่วนนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อตั๋วทั้งหมดนี้ได้ที่ SunPlaza ในตัวเมือง Sapa นะคะ เปิดทำการ เจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ส่วนราคานะคะ เราจะอ้างอิงจากวันที่เราไปกันนะคะ นั่นก็คือวันเสาร์นะคะ กระเช้าไฟฟ้าไปฟานซิปันนะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสน ดองต่อคนค่ะ แล้วก็รถไฟโมโนเรลนะคะ ก็คือรถที่เราจะนั่งไปยังกระเช้าไฟฟ้าเนี่ย ไปกลับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดองนะคะ แล้วก็รถไฟโมโนเรลอีกสายหนึ่งสายที่จะไปฟานซิปัน ขึ้นยอดเขาฟานซิปันนะคะ จะอยู่ที่ไปกลับ สองแสนเจ็ดหมื่น ดองค่ะ รวมทั้งสิ้นจะเป็น หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ดองนะคะ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทบ้านเรา หรือจะประมาณ เจ็ดสิบสี่ เหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะ โอเคค่ะ ส่วนการเดินทางไปยังยอดเขาฟานซิปันนะคะ อย่างที่บอกไปมีด้วยกัน สาม ส่วน ซึ่งอันดับแรกนะคะ เราจะต้องเดินทางไปยังสถานีกระเช้า Sapa หรือ Sapa Cable Car Station เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือหวังเหลียง Station นะคะ ตั้งอยู่ที่ Sun World Fansipan Legend นะคะ สามารถทำได้โดย สาม วิธีก็คือ หนึ่ง นั่งรถแท็กซี่นะคะ หรือว่า สอง รถไฟโมโนเรลนะคะ แล้วก็เดินค่ะ ซึ่งวิธีที่สะดวกและเป็นวิธีที่เราแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นการนั่งรถไฟโมโนเรลนะคะ การนั่งรถไฟตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นภูเขา ซึ่งมีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร เชื่อมต่อระหว่างเมือง Sapa กับสถานีกระเช้า Sapa ค่ะ โอเคค่ะ จุดที่สองนะคะ ก็คือเราจะนั่งกระเช้าฟานซิปันนะคะ ซึ่งอยู่ที่ Fansipan Cable Car Station นะคะ โดยการนั่ง cable car ตรงนี้นะคะ จะเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวถึง หกพันสองร้อยเก้าสิบสอง เมตร หรือประมาณ หก กิโลเมตรนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในกระเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และดูวุ่นวายมากเมื่อกี้นี้ เกือบไม่ได้ขึ้นแล้ว
อ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะถึงภูเขาฟานซิปันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้องเดินทางต่อไปอีกเพื่อไปพิชิตยอดเขาฟานซิปันนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันสองตัวเลือก ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือเดินขึ้นบันไดไปเลย หกร้อย ขั้น จะใช้ระยะเวลาประมาณนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในการเดิน ส่วนช่องทางที่สอง ตัวเลือกที่สองนั้นนะคะ นั่งรถไฟโมโนเรลนะคะ สายฟานซิปัน ไปยังยอดเขาฟานซิปันนะคะ ซึ่งจะมีระยะทางประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หกสิบ คน ใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะคะในการเดินทาง ตรงนี้นะคะสำหรับเราเราจะเลือกใช้เป็นการนั่งรถไฟโมโนเรลนะคะ ไปยังยอดเขาฟานซิปันกันค่ะ ส่วนใครจะเดินนะคะก็สามารถเดินได้เลยนี่นะคะ ก็คือจะเป็นบันไดนะคะ หกร้อย ขั้นไปยังยอดเขานะคะ
ทุกคนคือเราเข้าใจผิดสุดท้ายเราต้องเดินตรงนี้ไปเดินขึ้นขั้นบันไดตรงนี้ไปก่อน นี่เราต้องมาเดินขึ้นขั้นบันไดตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะไปนั่งบัสไปต่อ เป็นรถไฟ รางรถไฟอะรถไฟราง เออพูดผิด ที่เราจะไปนั่งรถไฟ รางที่จะไปค่ะชั้น หมายถึงยอดภูเขา ฟานซิปันด้านสูงข้างบนอะนะคะ วิวตรงเนี้ย ก็สวยเหมือนกัน ต้องขออภัยด้วยเหนื่อยค่ะ โชคยังดีที่มันมีแดดนะวันเนี้ย เดี๋ยวเรามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยกันนะคะทุกคน เป็นรถไฟรางที่เขาจะมารับเรา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนตอนที่เรามาที่เราจะไปขึ้นกระเช้าค่ะ คล้ายๆกัน โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟรางกันเพื่อที่จะไปบนยอดเขา
ทุกคนนี่จะเป็นวิวที่เราได้จากการนั่งรถไฟโมโนเรลนะคะ ภูเขาฟานซิปันนะคะ ได้รับฉายาว่าหลังคาแห่งอินโดจีนหรือว่า Roof of Indochina นะคะ เพราะภูเขาแห่งนี้เนี่ยมีความสูงกว่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร หรือเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง ฟุต ภูเขาฟานซิปันนะคะ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศ Vietnam ค่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ข้อมูลเล็กน้อยเกี่ยวกับภูเขาฟานซิปันกันก่อนนะคะ ที่มาของชื่อฟานซิปันเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะ บ้างนะคะก็เรียกว่าหัวซิปันนะคะ ซึ่งหมายถึงหินยักษ์ที่สั่นเทา ซึ่งเป็นชื่อที่คนในท้องถิ่นเนี่ยเรียกภูเขาตามรูปร่างของมันนะคะ แต่ฟานซิปันจริงๆแล้วเนี่ยถูกเสนอชื่อเนี่ยมาจากฟานวันเซินนะคะ ซึ่งชื่อนี้มาจากเจ้าหน้าที่ภูมิศาสตร์ในราชวงศ์เหงียนนั่นเองนะคะ ผู้ที่ช่วยชาวฝรั่งเศสทำแผนที่กำหนดพรมแดนกับจีน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แต่เนื่องด้วยจากการออกเสียงเนี่ยในท้องถิ่นไม่ถูกต้อง จึงกลายมาเป็นฟานซิปันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ในอดีตนะคะต้องใช้วิธีการเดินนะคะเพื่อไปยังยอดเขาฟานซิปันนะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันเพื่อขึ้นสู่ยอดเขา ตอนนี้นะคะเรากำลังกลับกันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมีเวลานะ เราแนะนำว่าตอนขาขึ้นมาเนี่ยให้นั่งตัวรถไฟขึ้นมา ส่วนขากลับนะ ถ้ามีเวลาให้เดินลงไปนะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปได้ มันก็จะประหยัดนะคะ ไม่ให้เราเหนื่อยมาก แล้วคุณก็ยังจะได้วิวนะคะ ในส่วนของการนั่งรถไฟเนี่ยขึ้นมาคุณจะได้วิวตามที่เห็น ส่วนตอนเดินลงไปเนี่ยคุณก็จะได้ไหว้พระถ่ายรูปค่อยๆเดินลงไป มันจะไม่เหนื่อยเหมือนตอนเราเดินขึ้นมานะคะทุกคน
ตอนนี้เรานั่งกระเช้ากลับแล้วนะคะ
ก็คืออาจจะไม่ได้ถ่ายทุกช่องทางการเดินที่จะมาขึ้น เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะด้วย แล้วก็ เหนื่อย เหนื่อยด้วยคนเยอะด้วย แล้วก็มันทั้งหิวทั้งทั้งแบบ คุยกันไม่รู้เรื่อง คือ cable car คันนี้ทั้งคันอันเนี้ยกล่องเนี้ยเป็นของเรา เราก็จะได้ถ่ายรูปสมใจอยากแล้วค่ะทุกคน เพราะตอนมาเราไม่ได้สักรูปเลยว่าคนแบบอัดแน่นมาก เพราะฉะนั้นก็
อันนี้รถไฟที่เราจะนั่งกลับกันนะทุกคน คิดว่าน่าจะมีคันเดียวเนาะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกันกลับแหละ ไป โอเค ตอนนี้กำลัง กำลังจะไป check out จากรีสอร์ทนะคะ เราก็ได้ถ่ายรูปกันไปบ้างเมื่อกี้นี้ตอนที่เรา check out เจ้าหน้าที่พี่พนักงานเขาเอารถกอล์ฟมารับ มันเรียกว่ารถกอล์ฟหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
อ่ารถของที่แบบว่าเราต้องเอามา
ใช่ไหม เออ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ไปรอบัส เพื่อที่จะเข้าฮานอยนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงในการนั่งบัสจากฮานอย เอ้ยไม่ใช่ นั่งบัสจาก Sapa ไปลงฮานอย โอเค อ่ะทุกคนวันนี้เรามากินข้าวเที่ยงก่อนที่จะไปฮานอยนะคะ บัสของเราก็คือบ่ายสองเดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะนั่งแท็กซี่เข้าไปในตัว Sapa ซิตี้ สิ่งที่เราสั่งคือเราติดใจข้าวโพดทอดค่ะทุกคน มันอร่อยมากข้าวโพดทอดใส่เนย อันนี้สนนราคาอยู่ที่ แปดหมื่น ดองนะคะ
แล้วก็อย่างต่อมาที่เราสั่งเราไม่คิดว่ามันจะใหญ่หรือว่าเยอะขนาดนี้อะเรานึกว่าสำหรับหนึ่งคนกินอะ เป็นผัดเส้นใส่เนื้อ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ชิมดูแล้วอ่ะเดี๋ยวอ้อมลองชิมสิอร่อยไหม เอาเหรอ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งก็คือเป็นผัดผัก ซึ่งเขาบอกว่าผัดผักผักที่เนี้ยอร่อยเพราะว่าอากาศมันหนาว ผักมันก็สดแล้วมันก็กรอบเลยเดี๋ยวเราลองดูว่าผัดผักของเขาอร่อยจริงไหม
อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะทุกคน อารมณ์เหมือนอยู่เขาค้ออะ
ประมาณนั้นแหละ
เออ
โอเค มาแล้วผัดผัก What is this called? เอ่อ it's a ชาหยก ชาหยก Yes. อ๋อโอเค Thank you. นี่คือของกัน It's a very ชาหยก It's a no set. อ๋อ not sand. Yes. โอเค Thank you. I'm try. แชร์หยกเขาบอกว่าผักไอ้ที่เราสั่งมาคือแชร์หยกก็คือมันจะไม่มีผัดผักในนี้ไม่เหมือนกัน เออ เดี๋ยวลองดูสิ ลองเลย อืมอร่อย อารมณ์เหมือนผัดผักแมวเลยอะน้ำมันหอย แต่มันอร่อย มันสดแล้วมันกรอบ ให้ลองนะ ถ้าใครมาแบบ Sapa ลองสั่งผัดผักกินดูอร่อยจริงเนาะ ขนาดในฮอตพอตอะผักเขายังอร่อยเลยอะอ่ะอ้อมอืมเราถ่ายรูปผัดผักไว้หน่อยเรายังไม่ได้ถ่ายออกอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปนอนในรถบัสจนถึงฮานอยค่ะทุกคน โอ้น่าจะอยู่
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถบัสกลับไปที่ฮานอยนะคะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเราจะอยู่ที่ สาม เอ จะอยู่ตรงกลางบัส บรรยากาศ วันนี้มีแดดค่ะ ก็อาจจะร้อนนิดนึง อ๋อ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน อันนี้วิวที่เห็นนะคะจะเป็นวิวสองข้างทางระหว่างที่เรานั่งรถบัสกลับไปยังฮานอยนะคะ ยังไงอย่าลืมรอติดตาม อี พี หน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองฮานอยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ